ศึกร้อนวัดบางคลานหรือวัดหลวงพ่อเงินกลายเป็นมหากาพย์ที่ยืดเยื้อยาวนานมาร่วมสิบปีนะครับจากการบริหารงานและบริหารเงินของวัดและหลังจากมีการปลดเจ้าอาวาสรูปเดิมและแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ปัญหาก็ขยายตัวเลวร้ายจนมาถึงปัจจุบันลุกลามไปถึงสงฆ์ไปถึงฆราวาส วัดบางคลานหรือในชื่อเดิมวัดวังตะโกเป็นวัดเก่าแก่อายุเกือบสองร้อยปีที่ศาสนิกชนจำนวนมากต่างเลื่อมใสศรัทธาโดยเรียกกันอย่างเป็นทางการว่าวัดหิรัญญารามหรืออีกชื่อหนึ่งที่ทุกคนรู้จักก็คือวัดหลวงพ่อเงินด้วยเป็นวัดที่หลวงพ่อเงินเป็นผู้สร้างไว้เมื่อประมาณปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ต่อมาวัดบางคลานเจริญขึ้นอย่างรวดเร็วมีผู้เคารพนับถือและถวายตัวเป็นศิษย์มาขอฟังธรรมขอเครื่องรางของขลังและขอให้หลวงพ่อช่วยรักษาโรคให้โดยท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์และสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณฝ่ายวิปัสสนาในที่สุดโดยวัดบางคลานโด่งดังด้านวัตถุมงคลอย่างสุดขีดในยุคของพระครูพิบูลธรรมเวชหรือหลวงพ่อเปลืองเจ้าอาวาสรูปที่แปดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า มีการจัดทำวัตถุมงคลและพระเครื่องหลายต่อหลายรุ่นซึ่งทุกรุ่นล้วนแล้วแต่โด่งดังในแวดวงของพระเครื่องและวัตถุมงคลโดยเฉพาะพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมซึ่งราคาปัจจุบันสูงถึงหลักล้านหรือหลายล้านบาท ยุคหลวงพ่อเปลืองมีไวยาวัจกรคือลุงชเวงชัยรัตน์ซึ่งทำงานให้กับวัดมานานหลายสิบปีและช่วงนั้นวัดมีรายได้จากการสร้างวัตถุมงคลรุ่นต่างๆรวมแล้วหลักร้อยล้านบาท จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลวงพ่อเปลืองได้มรณภาพลงวัดได้แต่งตั้งพระครูวิสิตศรีลาภรณ์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสและนับตั้งแต่นั้นเองความขัดแย้งก็เริ่มขึ้นที่วัดบางคลานแห่งนี้อาจารย์พรอีกหนึ่งคนที่ทำงานให้กับวัดมานานหลายสิบปีเล่าว่าปัญหาที่เกิดขึ้นภายในวัดมาจากสองเรื่องหลักคือความประพฤติที่ไม่เหมาะสมกับสมณเพศของเจ้าอาวาสในขณะนั้นก็คือพระครูวิสิตศรีลาภรณ์และอีกหนึ่งปัญหาก็คือการบริหารจัดการเงินของวัดมีการจัดทำโครงการก่อสร้างหลายโครงการมีการจัดจ้างบริษัทรับเหมาซึ่งเกี่ยวข้องกับสีกาคนหนึ่งและเมื่อมีความสงสัยว่าอาจจะมีการทุจริตเกิดขึ้นบางอย่างจึงได้ทำการยื่นเรื่องไปยังคณะสงฆ์ให้ทำการตรวจสอบแต่ในขณะนั้นได้มีการใช้กระบวนการทางศาลเข้ามาจัดการกับปัญหาซึ่งใช้เวลานานและทำให้ความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย
ประเด็นปัญหาที่ ท่านได้เห็น เกิดขึ้นในวัดหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับที่ยืดเยื้อมา ขณะนี้ก็คือ ในช่วง ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้มีการพุทธภิเษกหลวงพ่อเงินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขึ้น ปรากฏว่า นะหลังจาก งานเสร็จเรียบร้อยจะต้องมีการสรุปผลรวบรวมและประชุมชี้แจงต่อคณะกรรมการ นะแต่ปรากฏว่า มันก็ยืดเยื้อมานะเป็นเวลานับปี นะครับในขณะเดียวกันก็มีการมีข่าวคราวในเรื่องของของของการใช้จ่ายเงินที่ไม่ไม่ ไม่ถูกต้องนะครับที่ไม่ถูกต้องหรือ มีการ ทุจริตอะไรบางอย่างก็เป็นเหตุให้วัดเนี่ย เกิดเกิดความมัวหมอง นะคนที่เคยเคารพศรัทธาทั่วไปก็ไม่เข้ามาวัด นะไม่ไม่เข้ามากราบเคารพหลวงพ่อเงินเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่ที่ ที่น่ากลัวพูดกันง่ายๆนะครับก็ยังไม่มั่นใจที่จะเข้ามา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลุงชเวงทนไม่ไหวได้ร่างจดหมายร้องเรียนไปถึงเจ้าคณะใหญ่หนเหนือให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของพระครูวิสิตศรีลาภรณ์มีการตั้งคณะกรรมการไต่สวนตามกฎหมายปกครองคณะสงฆ์และกฎหมายมหาเถรสมาคมโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีคำสั่งให้พระครูวิสิตศรีลาภรณ์ยุติการปฏิบัติหน้าที่เจ้าอาวาสเพราะการบริหารไม่โปร่งใสเดิมทีวัดมีสมุดบัญชีเงินฝากกว่าห้าเล่มแต่ต่อมาลดลงเหลือเพียงหนึ่งเล่มและทำให้คณะสงฆ์ชาวบ้านแตกแยกกันพร้อมกันนั้นก็ได้แต่งตั้งรองเจ้าคณะอำเภอโพทะเลผู้ที่รู้เรื่องความเป็นไปภายในวัดและผู้ปกครองใกล้ชิดทำหน้าที่รักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่ให้เข้าไปตรวจสอบเงินบริจาคและศาสนสมบัติของวัดการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ทำให้พระครูวิสิตศรีลาภรณ์อดีตเจ้าอาวาสไม่พอใจไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งและได้ทำการฟ้องร้องเจ้าอาวาสองค์ใหม่ทั้งแพ่งทั้งอาญารวมทั้งร้องเรียนปปช.ให้ตรวจสอบเจ้าอาวาสองค์ใหม่ด้วยแต่พระครูพิสุทธิวรากรเจ้าอาวาสองค์ใหม่ก็ไม่ยอมได้ฟ้องกลับเช่นกันจุดนี้เองก็เป็นชนวนเหตุของความขัดแย้งมีคดีฟ้องร้องกันมากมายแต่คดีหลักคือคดีที่มีการฟ้องร้องเรื่องการปลดเจ้าอาวาสรูปเดิมและตั้งรักษาการเจ้าอาวาสรูปใหม่จะมีคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาแล้วว่าเป็นการดำเนินการโดยชอบด้วยกฎหมายแต่ปัญหาก็ยังไม่ยุติเพราะมีชาวบ้านและผู้กว้างขวางในพื้นที่ขัดขวางการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ของคณะรักษาการเจ้าวาดรูปใหม่ซึ่งหลายครั้งความขัดแย้งบานปลายจนเกือบมีการเผชิญหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการปิดล้อมยึดวัดหลวงพ่อเงินบางคลานนานกว่า สามถึงสี่ เดือนจนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระครูวิสิตศรีลาภรณ์อดีตเจ้าวาดที่เป็นคู่กรณีได้มรณภาพลง เรื่องดูเหมือนจะจบลงแต่ยังไม่จบเมื่อเหล่าบรรดาลูกศิษย์และญาติพี่น้องต่างมาอ้างกรรมสิทธิ์และทรัพย์สินของอดีตเจ้าอาวาสในช่วงที่หาได้และมีในขณะที่บวชเป็นพระซึ่งยังเป็นคดีความกันอยู่ แต่ความเคลื่อนไหวที่สำคัญเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อนายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ส่งหนังสือถึงเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรมีเนื้อหาสำคัญตอนหนึ่งว่าเนื่องจากเรื่องการแต่งตั้งเจ้าวาดซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์จังหวัดพิจิตรจึงขอถวายเรื่องความคืบหน้าให้พระคุณท่านเพื่อเป็นประโยชน์ประกอบการพิจารณาแต่งตั้งเจ้าวาดวัดหิรัญญารามต่อไปจนเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีพิธีแต่งตั้งพระครูพิสุทธิวรากรเป็นเจ้าอาวาสวัดหิรัญญารามอย่างเป็นทางการมีพระราชสิทธิ์เวทีเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีวันนั้นไม่มีชาวบ้านออกมาประท้วงแต่อย่างใด แต่เวลาผ่านไปเพียงครึ่งเดือนกลุ่มชาวบ้านก็ออกมาประท้วงอีกครั้งเพราะไม่ยอมรับในตัวของเจ้าอาวาสรูปใหม่เนื่องจากมีการแจ้งความดำเนินคดีกับชาวบ้านหลายร้อยคดีพยายามให้ชาวบ้านติดคุกและเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรอ้างเหตุผลแจ้งเจ้าคณะอำเภอโพทะเลว่าเพื่อสนองนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนอกจากนี้ยังมีคลิปเสียงของพระผู้ใหญ่ของจังหวัดโทรศัพท์ข่มขู่ให้พระครูวิรุณธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะอำเภอโพทะเลให้ดำเนินการแต่งตั้งพระครูพิสุทธิวรากรเป็นเจ้าอาวาสโดยปฏิบัติตามหนังสือจังหวัดพิจิตรมีเจ้าคณะตำบลท่านั่งตำบลบางคลานมาคอยกำกับกดดันเจ้าคณะอำเภอโพทะเลให้ลงนามในหนังสือรายงานการประชุมเสนอแต่งตั้งเจ้าอาวาสบางคลานทั้งๆที่ไม่มีการประชุมจริงชาวบ้านในตำบลบางคลานไม่มีใครทราบเรื่องและไม่ทราบว่ามีการแต่งตั้งพระครูพิสุทธิวรากรเป็นเจ้าอาวาสจึงขอให้เปลี่ยนตัวเจ้าอาวาส ต่อมาเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลจังหวัดพิจิตรมีคำสั่งให้มอบทรัพย์สินของวัดบางคลานแก่กรรมการวัดชุดใหม่จึงทำให้เกิดปัญหาระหว่างกรรมการวัดชุดใหม่พยายามเดินทางเข้าไปปฏิบัติหน้าที่แต่ถูกขัดขวางมีการปิดประตูวัดทุกด้านต่อมาวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุการณ์บานปลายถึงขั้นใช้กำลังเข้าไปทำร้ายกันและกันโดยมีชายชุดดำกว่า ยี่สิบสอง คนเข้าไปทำร้ายพระและเจ้าที่วัดซึ่งหนึ่งในผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนสั่งการก็คือกิติศักดิ์รัตนวราหะ สัปดาห์หน้าสืบสวนความจริงจะมาร่วมกันหาคำตอบและหาจุดคลี่คลายของมหากาพย์ปมขัดแย้งวัดบางคลาน